お願いします。手や顔をボートの外に出さないでくださいね。
I'll be mighty pleased if y'all keep your hands and arms inside the boat.
ไหนมีสองคนด้วยเห็น ไหม
เตรียมตัวกรี๊ด
เอ้าไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย
近いうちにズルギツネとドジグマはウサギどんを捕まえるよ。まあ見てな。
ทำไมมันหัดเดียชัดสุดวะเนี่ย
ああ見なさいよ。ウサギどんが茨の茂みを出ていくってこと。
จริงเหรอ
言ってもいいのかなよ。
ไม่เห็นสั่นเลย
โอ้ฟันสั่นเลยอะ
ไม่มีอะไรเลย มันลงหรือยัง
เออ
ยังยังไม่ลงเห็นไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ตกใจมากเลย
เออดูคน ใช่ มีชั้นใต้ดินด้วยนะมีชั้นใต้ดินด้วย
เอ้ยจะกรี๊ดอ่ะ
ข้างในนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สุดแค่นี้นะมันลงไปนั่นอีกนะชั้นใต้ดินนะ
กลัวว่ะ
หลุดมาเนี่ย ตรงนี้หน่อยโอ้ยน่าจะ นั่งตรงนี้ เลยเห็นหน้าเสียเลย
เออ โอ้ขาสั่นวะ เออ
อ๋อดีเห็นไหมเหมือนเหมือน เหมือนนั่นไหมเหมือนกัน นั่งสบายสบายชิวๆเห็นไหม นั่งสบายสบายชิวๆ
กรี๊ดแน่เรา โอ้เสียใจ
โอ้ยมีผึ้งด้วยรังผึ้ง
โอ้ยรำคาญ แอบรำคาญเสียงผึ้งอยู่นะ
เฮ้ยเร็วนะเร็วนะเนี่ย เร็วนะเนี่ย เอาจะกี้ทำไมแค่นี้เอง กี้ทำไม อาจารย์ เออบิดอย่างนั้นหน่อยบิดอย่างนั้นหน่อยได้เห็นหลานบิดอย่างนั้นหน่อยอ่า โอ้ยสูงไหมเนี่ยมันหันไปดูเนี่ยสูงไหมล่ะ สูงนั้นเนี่ย อู้จะตกไหมจะตกไหมจะตกไหมโอ้ยมีเรือด้วย
โอ้ย
ตานโคจีครับลืม
โอ้
ปัดผมปัดผม
เดี๋ยว จะกรี๊ดอ่ะ
เอ้ยเจ๋ง
เต็มหน้าเราเลย โอ้
หนูจะกินอะไรอะไรยังไม่ทันลงเลย
โอ้จะกรี๊ด
<laughs> อะไรล่ะ อะไรเรายังยังไม่ลงเลย หนูแต่มากนี่เลยไม่เห็นหน้าหนูเลยเนี่ย เห็นหน้าหนูก็บอก โอ้โหสวยจังเลยมีกระต่ายด้วย
ไม่ได้กรีดเลยอ่ะ
จริงเหรอ มีกระต่ายด้วยอ่ะ
โอ๊ย เออเจ็บปวด
ถ้ากลัวก็กรีดออกมา
เห็นไหมเราไม่ได้กรีดเลยทุกคน แต่แอบ
กูด
จังหวะหัวใจวายอ่ะ
โอ้โหสวยสวย
ลงอันนั้นน่ะชูสองนิ้วนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาจะถ่ายรูป
ลงอันนั้นน่ะชูสองนิ้วนะ
นี้ได้ไหม
ยกแขนขึ้นนะ
อาจารย์ บิดทางนี้หน่อยได้ไหมหันหน้าทางนี้หน่อยเดี๋ยวได้โดนหลานเออเนี่ยให้หลานหน่อย
จะให้ดู react นาทีบอกเลยว่า
นี่
no reaction
เห็นหลานหน่อยเนี่ยหลานอะ
กลัว
อาจารย์หันซ้ายนะหันซ้าย ใช้งานมากเลย เนี่ยเออเห็นหลานละ โอ้โห สวยจังเลย
โอ๊ย
นี่ไม่ไม่สนใจแล้วใช่ไหมข้างๆเนี่ยฮะตื่นเต้นใช่ไหมฮะทุกทีดูยังตื่นเต้นเลยไม่ใช่เหรอ
หนาว
สนใจข้างๆหน่อย เขาทำสวยมากเลย
สนใจก็ได้สนใจนิดนึงก็แล้วกันนะ
ถูกไหม
ขาสั่น
เก๊กท่าด้วยนะมันมีถ่ายรูปตอนลงไปอ่ะเจ้าท่าอะไรสองนิ้วสามนิ้วอ่าโอเคไหม
สองนิ้ว
เอาเลือกเบอร์สองเลือกเบอร์สองไปทำท่าเลือกเบอร์สอง
อาตาอาตาทำท่าเริ่มเบอร์สอง
ขาสั่น
เหมือนนิดาเลย
ฮะ
Everybody's got a laughing place, a laughing place to go ho ho. Take a small ride for a while, and you'll find there's room
มันเป็นพีชอะ
อะไรนะ
อันนี้คือดำ
ขาสั่น
เปล่ามันนั่นเฉย
อยากเห็นหน้าตัวเอง
何番にはこの目で笑いの国とやらを拝ませてくれないかい。
แอลิเกต
คิดว่าเปียก
เก๊กหน้าเอาเอาเก๊กหน้าใส่กล้องดิเก๊กหน้าใส่กล้องจะได้เลือกท่าถูกๆสวยๆอ่ะ เร็ว หนูเอาเอามือมือ
อุ้ย เตรียมตัวไป
เอ็นน่ะโอ้ยพึ่งเต็มเลยอ่ะ
ไม่ลง ไม่ได้คือมันตายไม่โอเคแล้วไม่กรีดนะ อะไรอ่ะลงอีกแล้วเหรอ
ลงอีกแล้วเหรอ
น่าจะ ก็ไม่ได้น่ากลัวนะ
ก็เป็นกลัวอะไรอ่ะ ใครกรี๊ดมีใครกรี๊ดไหม มีใครกรี๊ดไหม
คนนี้กลัว
ใคร
เนี่ยคนเนี้ย
<laughs>
แหม แย่ไหม
ดู ดูมันหัวเราะ อ้าวดู ทำดีอ่ะทำดีไหม เขาจะถ่ายรูปนะตอนตกตกลงไปอ่ะทำหน้าดีๆนะ
ถ้าอย่างนี้นะ
จริงเหรอรู้ได้ไง
อ้าวอาเตี๋ยมาแล้ว อยากได้รูปสวยต้องเก๊กหน้าสวยๆนะตรงๆลงไปอ่ะ
นั่นไงมาถึงแล้วใช่ไหม
มาแล้วเนี่ย โอ้ โอ้
みんなも笑いの国が見たいかい？
มันมองหน้าเราอ่ะ
誰にでも笑いの国はある。
มันมองหน้าเรา
ตื่นเต้นนะแต่ไม่ได้กลัว
でもなんだってうさぎ
ถ้าหนูกรีดนะ
อะไรนะ
ถ้าหนูกรีดอะ
やつはもう
เนี่ยระวังหน้าคว่ำนะก็จับ
ถ้าอย่างนี้ได้ไหม
ここには
อ่าเนี่ยเตรียมตัว
俺たちは幸せだよ。
โอ้ยสูงมากเลย
やつのバカ笑いが聞こえないじゃないか。今にさんどの姿を見た。もう笑うことは
สนุกไหม เอาอีกไหมเอาอีกไหม
มาเขาคือตอนนั้นต้องแอคอยู่อย่างเงี้ย
เอาอีกเอาอีกอ่ะ เอาอีกเหรอ
อย่างเงี้ยอ่าอายไง
เฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะ
โอ้มันโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
น่ากลัวแบบที่คิดอะ
โอ้ขาสั่นอะไม่คือตอนกิ่งไม้มันวินาที
ตอนที่เราคิดอะเหมือนมันน่ากลัวมากเหมือนแบบ
ไม่มัน
มันเน้นสนุกไง